<laughs> ทายต้องทายอันเจ้าของไก่งวงก่อน อันนี้คืออีหยังคะ
อันนี้คือแหนแดงนะคะ เลี้ยงไว้ผสมอาหารให้ไก่งวงกินนะคะเป็นอาหารของไก่งวง
โอ้
เอาผสมกับลำ แล้วก็หญ้า หญ้าบดนะคะ ให้ไก่งวงกินนะคะ อันนี้มีประโยชน์ แหนแดงที่ปลูกในนาข้าวอะไรอย่างนี้ล่ะค่ะ อันเดียวกันนะคะ
อืม
อันนี้เอามาปลูกใส่บ่อ เอาเอามาลงบ่อไว้นะคะ
อืม
แล้วก็ช้อน ช้อนเอาตะกร้า
อืม
ช้อนไป ให้ผสมกับอาหารให้ไก่งวงกิน
อืม
จ้ะ
ปลูกหญ้าเนเปียได้ทั้งให้งัวให้ไก่งวงเลยจ้ะพี่น้องเบิ่งติล่ะ two in one เขาว่าพี่น้องเอ้ยปลาเจ็ดปีบ่นั่นปลาอีหยังน่ะอ๋อมะขามเจ็ดปี เห็นใกล้ๆทั้งผุ่นบักขามอ่าสวนบักขามเจ็ดปีเด้อพี่น้องอ๋อพี่น้องเพิ่นสิพามาเมืองไก่งวงพอดีมาพ้อบักขามต้นนี้อันเอาไว้เป็นห่มให้งัวอยู่เด้อพี่น้องเมืองเมืองเมืองบักขามต้นนี้พี่น้อง <laughs>
กลัวมันกัดขึ้นอย่างดีเลย
อันอ๋ออันนี้มีแต่งัวกัดบ่นี่
ค่ะงัวกัดค่ะ
โอ้ยมาเมืองไก่งวงจังได๋เนี่ยมาพ้องัวนำพี่น้องเอ้ยพี่น้องยายมองสิพามาเมืองหยังนี่ฟาร์มไก่งวงคือจังไหนจังเลี้ยงไก่งวง
โอ้ตอนแรกก็เลี้ยงเพื่อความสวยงามค่ะ
อ๋อมันงามบ่จ้ะนะ
เลี้ยงไปเลี้ยงมามันก็แพร่ มันก็ออกแม่แพร่ลูกค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยได้เลี้ยงมันสงสารมัน
อ๋อ
ขายด้วยนะคะ มันเยอะ
อืมอืมอืมขายด้วย
โลละร้อยเจ็ดสิบค่ะไก่งวง
โลละร้อยเจ็ดสิบ
นี่แหละคริสต์มาสปีใหม่นี้ได้เลย
อ๋อขายใส่คริสต์มาสปีใหม่
ค่ะ มาเลยค่ะ
อ๋อขายดีบ่ทุกปี
ก็เบิดกับ
ขายหมดทุกปี
เบิดเบิดค่ะ
อ้าวแล้วเราเพาะเราเหลือตัวใดเลี้ยงเพาะ
อ่าแม่พันธุ์ค่ะ
อ๋อเรามีเรามีแม่พันธุ์บ่จ๊ะ
มันก็มีแม่พันธุ์ ค่ะมีแม่พันธุ์ มันกำลังไข่ก็มี
อ๋อ ป๊าดพี่น้องเอ้ยบ้านยายม่องแถวบ้านยายม่องก็มีไก่งวงไหนนี่หายกว่าอยู่ต่างประเทศเด้อ
สั่งจองมาทางยายม่องก็ได้เด้อค่ะใครอยากกินไก่งวง
เออ อ้าว บอกเบอร์โทรศัพท์บอกชื่อบอกนามสกุลเบอร์โทรศัพท์สั่งจองเลย
ค่ะ สวนสุขใจนะคะ
เออสวนสุข
ศูนย์เก้าเจ็ด สามสี่หนึ่ง เก้าสี่หกหนึ่ง ค่ะ พี่แสงนะคะ
พี่แสงสวนสุขใจไก่งวงกิโลละร้อยเจ็ดสิบบาท
ใช่แล้ว มะขามกิโลละยี่สิบบาท
อืม ตอนแรกก็เลี้ยงเพื่อความสวยงามว่าติ
ค่ะ เลี้ยงเพื่อความสวยงาม
บัดนี้พอออกแม่แพร่ลูกปุ๊บก็ได้ขายเลย
ได้ขายนำติค่ะ มันกินบ่เบิด <laughs> ขายเอาค่าอาหารค่ะ
อ๋อ
บ่ได้ขายร่ำขายรวยหยังดอก
บัดนี้ได้ทุนได้กำไรบ่นี่
ก
พอ็พออยู่ได้บ่จั่งใด
พอพออยู่ได้อยู่ค่ะ ไก่งวง
แล้วไก่งวงเขากินอาหารอิหยัง
เขากินรำ กินห้ำ กินหญ้าค่ะ หญ้าเนเปียเอามา เอามาบดนะคะ หญ้าเนเปียบดกับรำ หัวอาหารไม่เยอะ ไม่ไม่ได้เน้นหัวอาหาร
อืม แล้วก็แหนแดง
แหนแดงค่ะ ผสมส่วนหนึ่ง ลดต้นทุน
อ๋อ อยู่ในนี้ก็ลดต้นทุนหมดล่ะ มีเพิ่นเฮ็ดครบวงจรพี่น้องเอ้ย เออ อืม กินบ่ลงพี่แสง มันงาม
อุ้ย เนื้อมันอร่อยนะคะ อร่อยเหมือนเนื้อวัวเลย เพราะว่ามันกินหญ้า
มองรู้ มองรู้ว่ามันอร่อยมาก แต่ไม่เคยกินนะ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆเขากิน แล้วก็บอกว่าอร่อยมาก แต่ดูสิเดี๋ยวมองจะกินลงได้ไงน่ะ ดูดิ สวยงาม พี่น้อง นอกจากความสวยงามแล้วยังได้ความเพลิดเพลินได้เงินนำอีกพี่น้อง อ๋อ มันมีแม่พันธุ์ไว้ว่าติ เลี้ยงเป็นชุดๆที่เห็นอยู่นี่ชุดเนี่ยอายุหลายปานใดนี่
อ่า ยังบ่ทันพอปีค่ะ แปดเดือน
ป๊าด โตหนึ่งนี่ตกเฉลี่ยเท่าใดนี่
ตัวหนึ่งตัวเมียนี่ก็บ่หลายกิโล แต่ตัวผู้นี่ประมาณห้าเกือบหกกิโลแล้วค่ะ
โตละห้าเกือบหกกิโลตัวเมียนี่สิ
ตัวตัวผู้นะคะ ตัวเมียน่าจะหาไม่ไม่หนัก
สิบ่หนักปานใด อ๋อ โอ้ ได้หลายอยู่เด้อ
ตัวหนึ่งก็ตกประมาณพันกว่าบาท
อ๋อ
พันสี่
โอ้ งามแรง จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อั่น เลี้ยงง่ายอยู่ว่าติ
เลี้ยงง่ายค่ะ
เขามีโรคมีภัยอิหยังบ่ไก่งวง
บ่มีค่ะ
บ่มีโรคมีภัยหยังเลยบ่ต้อง
แต่ตอน ตอนตอนยังน้อยน่ะต้องดูแลอย่างดี คือเอาใส่ อ่ากรงไว้นะคะ
อ๋อ ตอนเล็กๆต้องประคบประหงมหน่อย
ค่ะ ใช่ แล้วก็อย่าให้ยุงกัด
อ๋อ แพ้ยุง
เพราะว่าหน้าเขา
อ๋อ
ไม่มีขน
พี่น้องเอ้ย ยายมอง
โตแล้วก็ไม่เป็นไรก็
หลงรักไก่งวงเสียแล้ว โอ้ย เห็นแต่ในเฟซเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์กับชื่อนามสกุลเพิ่นน่ะยายมองสิขึ้นไว้ใน YouTube เด้อจ้ะพี่น้อง อืม เป็นอีกหนึ่งอาชีพเนาะ
ค่ะ
เลี้ยงผสมผสาน อั่น เฮ็ดทุกอย่าง สวนนี่ <laughs> อันเจ้าของสวนเพิ่นนั่งในห้องแอร์เสมอเตยเฮ็ดงานเด้อจ้ะพี่น้อง อืม
อยากจะไปอยู่ในสวน
เออ เพิ่นมีบุญมีคนเฮ็ดให้ ยายมองก็มีบุญได้มาชมออก YouTube อัน อันนี้สิอันเพิ่นสิพามาเบิ่งงัวใกล้ๆกับคอกไก่งวงเด้อจ้ะ นั่นน่ะ เลี้ยงงัวอิหยังก็งัวหยังนี่
อ่า เลี้ยงงัวต้นน้ำค่ะ เลี้ยงเอาลูกค่ะ
อ๋อ เลี้ยงเอาลูก
ค่ะ เลี้ยง เลี้ยงเอาลูกขาย เลี้ยง
อ๋อ เอาแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ไว้
ค่ะบ่ได้ขุนแม่นจ้ะ
อ๋อ
บ่แม่นเลี้ยง อ่า ขุน
เลี้ยงง่ายบ่งัวพื้นบ้านเรา
อ่า บ่ยาก
บ่ยากเนาะ
แข็งแรงดีค่ะ
อ๋อ พี่น้องเอ้ย เบิ่งงัวกับไก่งวง หากินเป็นหมู่กัน ว้า ใกล้ๆกันพู้นเรือนผู้ใดน่ะ
เป็นเรือนไอ้ลุง น้องสาว ไอ้ดาบลุง
อ๋อ ได้มาเห็นฮอดเรือนงามเด้อพี่น้อง <laughs> ยายมองอยู่เรือนรูหนูไปก่อน
น้องสาว
โอ้ย งามเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่ Roger มักมักเว้าถึงงัว
อืม พาเลาขึ้นมาเล่น มาเบิ่งไก่งวง มันจะได้กินน่องอีกแล้ว มันบ่ทันได้
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงยาก บริหารจัดการยาก <chuckles>
อื มอืมอืม
ผสมเทียมเอา
พี่น้องเอ้ยเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดอิหยังก็ง่ายหมด เพิ่นนั่งในห้องแอร์พี่น้อง แต่งัวมันก็กินหญ้าเอง เอามา นี่ไว้
<laughs> บ่มีทางว่า
เออ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ทำรายได้เลยจ้ะพี่น้อง เกื้อหนุนกันเนาะ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นไม่ได้ทำงาน
อืม
แล้วก็อันนี้
อืม
มดคันไฟ
ขี้งัวเด้อจ้ะพี่น้อง ผลผลิตจากการเลี้ยงงัว โอ้ อันนี้ก็ขายขี้งัวนำเด้อจ้ะ เป็นผลพลอยได้ สุดยอดเลย งัวเพิ่นก็มีความสุข ไก่งวงเพิ่นก็มีความสุขจ้ะพี่น้อง